สบายดีพ่อแม่พี่น้องและหมู่เพื่อนเบิดซุคนที่เข้ามาติดตามนะครับส้มบัดนี้ ค่อยกะสิหาเลาะ หาหน่อไม้ไร้เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้ไร้แกงกินง่ายแล้วก็เอาเมื่อแกงกินมื้อแรง หาอยู่หน้าอ้ายแหละแล้วก็ กินข้าวง่ายแล้วตอนแรกสำคัญสิเฮาไปหาอยู่หน้าสำคัญเนาะหน้าอีโพ ไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่ แถวเทิงเลยเนาะพี่น้อง มีแต่ดวงใหญ่ๆ พูดตัวนั้นกะ ได้หลายแต่ละพี่น้องนะมีแต่ดวงใหญ่ๆเนาะ ได้ละพี่น้องไปสิมือแกง ก่อนบัดนี้พี่น้อง ก็มาจะหาหน่อไม้ กินมะแตง หมวยพี่น้องกินมะแตงแทนข้าว ยังไม่ทันได้แกงหน่อไม้
หน้าเขาเยอะมันดำ
แกงกินมันหวานพี่น้อง
ครั้งที่สองที่ว่านี้เกิดขึ้นตอนหัวค่ำในคืนวันเสาร์คืนวันอังคารหลังจากมิสเตอร์ยังยิงผีกะบนหลังคาโรงครัวแล้วหลังจากนั้น2 วันคำเตือนของคนมูเซอร์ที่ว่ามันจะกลับมาล้างแค้นก็เป็นความจริง บิดาของมิสเตอร์ยัง
ຫາໜໍ່ໄມ້ມາໄດ້ແລ້ວກະສາວຂັນຊິໃບເນາະພີ່ນ້ອງ ໃບແກງຕອນທ່ຽງໂຕນີ້. ເຮີ້ຍ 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 ໄປໝໍ້ທ່າເດີ. ມາເຂົ້າມາໄວ້ພີ່ນ້ອງ ມາເຂົ້າເບີ ມາຜັກສະແງະໜ້າເມືອເຊີແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ງາມກໍງາມມາເລີຍ. ຕາສະອອນດີພີ່ນ້ອງ ຜັກສະແງະຫາໜ້ານີ້ກະຕາສະອອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມກໍງາມມາເລີຍ. ຂຸດຈິລໍພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ ເຊີແກງໜໍ່ໄມ້ ມາຫາຈັນນາງ ແລ້ວກະຜັກສະແງະ ແລ້ວກະຫາຂຸດຈິລໍພ້ອມ ຊ້ຳໜໍ່ໄມ້ຈືດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ พี่น้อง ไม้กระโพดแล้วพี่น้อง ก็สิตำจะนาง ตำมัน ข้าวเบอร์ใส่แกงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
จืดแล้ว
ไม่มีซิมบ่อยู่ อันนี้จืดก็พอดีค่อยตำอัน จะนางข้าวเบอร์แล้วมันก็จืด
เฮ้ย เจ้าเช็คเบิ่งให้ดีเด้อวิดีโอเจ้า ก็สำคัญที่
น้องชายบุญมีเพิ่นเอาหมากกระถินมากินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง เอามาทั้งงา มาสามโตก็นอนเฝ้าอยู่ พี่น้อง เจ้าก็มอดก่อนแป๊บนึง พี่น้อง หน้าตาแกงหน่อไม้เฮาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ได้หมากกระถินมากินกับ
ถ่ายเอานำเบอร์
มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยง
คือถ้ามันบ่ได้กินดนเลย แกงหน่อไม้
แซ่บบ่ ได้มากๆ
กินเพื่อนมีแต่เข้มส่วนหลาย
บ่มีก็จักพี่เลย
แกงเท่าไหร่เข้มตลอดอยู่เพื่อน
ตอนแลงๆ สาวขันก็เฮามาหาหน่อไม้ไร่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮามาหาอยู่ในนาสาวขันเนาะ เว้นนี่หาอยู่นาอ้าย แล้วก็แกงกินงายอยู่หั่นเลย ตอนแลงสาวขันเฮามาหาอยู่ในนาสาวขัน แล้วก็หามื้อกินแลงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่เนาะ แต่ว่าหน่อไม้นาเฮานี่ก็หน่อไม้หลายๆ อยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาหาดนแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ป้าพี่น้อง หน่อไม้มีแต่ดวงใหญ่ๆ โอ้ โต จอๆ อยู่พี่น้องเอ้ย กำลังออกหลายเนาะ หน่อไม้นะ เป็นตาสะออนพี่น้อง กอเดียวก็ພໍแกงพี่น้อง พี่น้อง กอเดียว จนจะเต็มกะต่าเนาะพี่น้อง หาอยู่เดิ่นโพะสาวขันนี่เลยเนาะ กอนี้แห้งหลายพี่น้อง หาหน่อไม้ กำลังออกพี่น้องเอ้ย ป้า เป็นตาสะออน ได้เต็มกะต่าเนี่ยพี่น้อง เหลือกะต่า มาฮอดเทงแล้วพี่น้อง เมื่อยเนาะ ค้อนมา มันหนัก คลิปไปหาหน่อไม้สาวขันก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชมเนาะ ขอขอบใจ